สวัสดีครับ คลิปนี้จะเอาโจทย์ปัญหามาเป็นตัวอย่างการเรียนการสอนเนี่ย ลูกศิษย์ของเรานั้นนะมีทั้งเก่งกับไม่เก่งนะ ก็จำแนกนะเป็น4กลุ่มนะเรียกชื่อแบบนะ บัวสี่เหล่านะเหล่าที่1 2 3 4นะการเรียนการสอนเราควรจะทำยังไงดี ปัญหาในข้อนี้นะ มีโต๊ะ1ตัวมีแมว1ตัว มีเต่า1ตัวนะ ความสูงที่วัดจากหลังเต่าไปที่หูแมวตัวนี้นะ170เซนติเมตร นะแต่ถ้านะเต่าอยู่บนโต๊ะแมวอยู่ใต้โต๊ะ นะความสูงวัดจากหูแมวมาถึงหลังเต่า130เซนติเมตร คำถามคือโต๊ะตัวนี้สูงกี่เซนติเมตร นะ ลูกศิษย์ของเรานะกลุ่มที่เก่งมากๆนะก็ บัวเหล่าที่1อ่ะนะเห็นโจทย์ก็เห็นคำตอบตอบเลย150นะ เห็นไหมเห็นโจทย์ก็เห็นคำตอบแต่ไม่รู้ว่าในใจเขาคิดยังไงนะแต่คำตอบถูก อันนี้คือกลุ่มที่เก่งมากนะ บัวเหล่าที่2เนี่ย ทดเลขเล็กน้อยนะ บอกที่มาว่า150เซนติเมตรนั้นนะมาจาก170บวก130หารด้วย2คำตอบนี้ก็ถูกอีก นะ ทำไมถึงถูก นะ บัวเหล่าที่2ก็ได้คำตอบแล้วล่ะนะแต่ว่า แสดงที่มาของตัวเลขให้เห็นนิดนึงนะก็ถือว่าดีกว่าเหล่าที่1อ่ะ คิดในใจแล้วตอบเลย150นะ บัวเหล่าที่3เนี่ยแสดงวิธีทำมากขึ้น นะ เขียนวิธีทำส่งครูเลย แมวบวกโต๊ะลบเต่าเท่ากับ170เต่าบวกโต๊ะลบแมวเท่ากับ130นะ2โต๊ะเท่ากับ300โต๊ะเท่ากับ150แล้วก็ตอบออกมาความสูงของโต๊ะ150เซนติเมตร เพื่อนๆเข้าใจไหม นะ เพราะปัญหาคณิตศาสตร์ข้อเดียวกันนั่นน่ะนะ นักเรียนของเราก็มีกลุ่มที่เก่งมากนะคิดในใจตอบเลย150 กลุ่มที่บอกที่มาว่า150มาจากอะไร นะ170บวก130หารด้วย2อีกกลุ่มหนึ่งนะพอเห็นภาพนี้ เขียนเลย แมวบวกโต๊ะลบเต่า170พอเห็นภาพนี้เขียนละ เต่าบวกโต๊ะลบแมว130นะ สองสมการบวกกันแมวหายไปเต่าหายไปเหลือโต๊ะ2ตัว100นะ โต๊ะ1ตัวก็สูง150คำถามก็คือแล้วเพื่อนๆกลุ่มบัวเหล่าที่4เข้าใจไหม นะเพราะการเรียนการสอนคณิตศาสตร์นั่นนะ เราก็มีกลุ่มนักเรียนเนี่ยบางกลุ่มก็เก่งมากก็ดีแล้วล่ะนะ ทำยังไงจึงจะอธิบายให้กลุ่มถัดไปคือบัวเหล่าที่4เข้าใจความหมายแล้วก็เข้าใจหลักคิด นะคลิปนี้ต้องการ นะเน้นความหมายอย่างนี้นะไม่ได้ต้องการเน้นคำตอบ150หรอกนะ บัวเหล่าที่1คิดได้150ก็ดีอยู่แล้วนะ เหล่าที่2เนี่ยทดเลขเล็กน้อยเหล่านี้ก็ดีขึ้นไปอีกนะ แต่ก็นะเข้าใจไหมแมวบวกโต๊ะลบเต่ามันคืออะไรนะ อ่ะต่อไปเราจะสอนหนังสือกับบัวเหล่าที่4กันนะ บัวเหล่าที่4นะอาจต้องเลือกคำอธิบายให้เหมาะสมนะเลือกตัวแปรสมมุติตัวแปรนะ x ความสูงของแมว y ความสูงของโต๊ะ นะ z ความสูงของเต่า ก็แล้วแต่ในการเลือกตัวแปรนะ ในคลิปนี้ก็แนะนำ2วิธีนะวิธีแรกก็นะ ให้รูปทรงเลขาคณิตนะ สี่เหลี่ยมตัวนี้นะเป็นตัวแปรแทนแมวนะ เวลาเอาสีน้ำเงินมาวางบนสีฟ้านะ เส้นนี้เส้นนี้ทับชัดเจนจะได้ไม่ต้องระแวงว่าหูแมวจะต่ำหางแมวจะสูงนะ คงที่แล้วนะสี่เหลี่ยมสีเขียว แทน นะเรียกแบบคณิตศาสตร์ก็ตัวแปรความสูงของแมว นะ ความสูงของสามเหลี่ยมสีน้ำเงินก็เป็นตัวแปรแทนความสูงของโต๊ะ นะเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมสีแดงก็คือความสูงของเต่า นะ เวลาวางทาบลงไปจะได้ไม่ต้องระแวงว่านะ ขาเต่าอยู่ขนานพื้นไหมนะ หางแมวหูแมวใครสูงกว่ากันนะเราก็ สี่เหลี่ยมแทนความสูงของแมว ก็จะเป็น S ตลอดเวลา T ความสูงของโต๊ะก็คือ สามเหลี่ยมสีฟ้า R มองแบบนี้ก็เส้นผ่านศูนย์กลางแหละนะ ก็ความสูงของเต่าวัดจากขาพื้นนี้มาที่หลังเต่า นะเพราะการสมมุติตัวแปรก็จะทำให้นะ การคิดคณิตศาสตร์นั่นนะ ใช้ S ใช้ T ใช้ R แทนความสูงได้ ภาพที่1เนี่ยเต่าอยู่บนนี่เห็นไหมวงกลมสีแดงอยู่บนพื้นโต๊ะ นะ แมวอยู่ใต้โต๊ะวัดจากหูแมวขึ้นมานะถึงหลังเต่า130เซนติเมตรนะไม่ต้องมาระแวงว่าแมวก้มหน้าหรือแมวเงยหน้า นะเห็นไหมตัวนี้130เซนติเมตรละ ถัดไปแมวอยู่บนโต๊ะนะเห็นไหมแต่เส้นนี้ทาบกันพอดีไม่ต้องมานั่งระแวงว่าแมวยกขาไหมนะ หูแมวเนี่ยสันนี่พอดี เต่าอยู่ใต้โต๊ะเห็นไหมเส้นแนวนี้ตรงกัน หลังเต่านะ ให้หาความสูงของโต๊ะนะ ภาพนี้แฝงความหมายว่านะ T ความสูงของโต๊ะ นะ บวก R คือความสูงของเต่า ลบทิ้งด้วย S ได้130เห็นไหมบัวเหล่าที่1คิดในใจยังไงก็ได้150ก็เก่งแล้วล่ะเหล่าที่2เหล่าที่3ก็ดีมากแล้วล่ะ แต่นี่เรากำลังอธิบายให้บัวเหล่าที่4เห็นไหม130มาจากไหน นะ ความสูงของโต๊ะ บวกความสูงของเต่าลบทิ้งด้วยความสูงของแมวก็เหลือ130อีกภาพหนึ่งเห็นไหม ตัวนี้นะแฝงความหมายว่า s บวก t ลบ r เนี่ย s คือความสูงของแมว t ความสูงของโต๊ะ ลบทิ้งด้วยความสูงของเต่าเห็นไหมลบด้วย r เหลือ170เซนติเมตร ตอนนี้ก็กลายเป็นสมการคณิตศาสตร์ละเนี่ย จับบวกกัน s หายไป r หายไปเหลือ 2t ก็ไปตรงกับบัวเหล่าที่2เนี่ย แต่เมื่อกี้เขาใช้คำว่าอะไรนะโต๊ะเต่า แมวใช่ไหมแต่นี้เราใช้ตัวแปร str 2ย้ายมาหารความสูงของโต๊ะก็150เซนติเมตร บางการสมมุติตัวแปรนะ ใช้ x y z ใช้รูปทรงเลขาคณิต นะก็เป็นการเลือกใช้ตามความเหมาะสมกับ ลูกศิษย์ของเรา นะหรือบอกว่ามีแมวอยู่แล้วมีโต๊ะอยู่แล้วมีเต่าอยู่แล้วนึกสนุกจะเอาตัวนี้เป็นตัวแปรก็ได้นะแต่ห้ามแมวก้มหน้านะ แมวกระดิกหางไม่เป็นไรความสูงไม่เปลี่ยนแต่ว่า ห้ามแมวก้มหน้านะ นี่คือความสูงของแมว นะ cat ตัวแปรไม่ต้อง x y z หรอกพอเป็น x เดี๋ยวนึกไม่ออกว่า x คือโต๊ะแมวหรือเต่า นั้นตัวแปรคณิตศาสตร์นั่นน่ะ cat ไปเลยความสูงของแมว table ไปเลยความสูงของโต๊ะ turtle ความสูงของเต่า นะไม่ต้องมานั่งแปลว่า t โต๊ะหรือ t เต่าใช่ไหม table ก็เป็นตัวแปรได้ cat ก็เป็นตัวแปรได้ นี่คือการสอนคณิตศาสตร์นะตัวแปรเป็นสิ่งที่เราเลือกใช้ นะเลือกใช้ให้เหมาะสมเห็นไหมคำว่าเหมาะสม เหมาะสมคืออะไรก็ ดูลูกศิษย์ของเรา นะตัวนี้เห็นไหม เต่าบวกโต๊ะ เต่าบวกโต๊ะลบแมว พอเป็นแบบนี้ก็ นะ turtle บวก table ลบ cat เท่ากับ130เซนติเมตร นะรูปแบบนี้นะก็บอก แมวบวกโต๊ะลบเต่า ความสูงของแมวบวกความสูงของโต๊ะลบทิ้งด้วยความสูงของเต่า170เซนติเมตร 2สมการบวกกันได้2โต๊ะก็คือความยาว2เท่าของโต๊ะ1ตัวนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นความสูงของโต๊ะก็150เซนติเมตรเหมือนกันนะ วันคลิปนี้นะ เป็นตัวอย่างการเรียนการสอนว่าปัญหาคณิตศาสตร์ข้อเดียวกันนั่นนะ เด็กบางคนเก่งมากคิดในใจได้คำตอบ นะบางคนทดเลขนะโต๊ะบวกแมวบวกโต๊ะอะไรแบบนะ แต่ถ้าเราสมมติตัวแปรให้รัดกุมเนี่ย ก็จะสอนได้ นะในกลุ่มที่อ่อนคณิตศาสตร์นะก็คือกลุ่มที่4นะอ่ะพบกับสาระน่ารู้ในแนวนี้ได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ